สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ พี่โจก็จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ ที่พี่โจเคยพูดไว้ตอนปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ว่าจะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสนะคะ ที่จะมาเล่า <laughs> นะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ที่มาเล่าให้ฟังช้าเนาะเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวสักนิดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม ก็โปรดใช้อะไรอะจักรยานในการรับชม นะ <laughs> คะคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่โจมาเริ่มเลยเนาะเมื่อก่อนเนี่ยพี่โจจะเป็นครูเนาะแล้วครูเนี่ยเขาก็จะไปประชุมนู่นนี่นั่นบ่อยใช่ไหมคะพี่โจก็ได้รับโอกาสให้ไปประชุม จะมีเพื่อนครูก็มีเจ้าหน้าที่ด้วยก็ประมาณ 4-5 คนนี่แหละ คุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิด เพราะว่ามันก็นานมากแล้วเนาะแล้วทีนี้ไปนอนโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ เป็นโรงแรมที่ก็สวยดีนะ ที่ตอนที่พี่โจยืนอยู่หน้าโรงแรมแล้วก็มองไปเนาะเขาก็ทาสีได้แบบสวยนะคะ เป็นสีหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีสวนหย่อมแบบว่าร่มรื่นนะคะคุณผู้ชม ตัวพี่โจเองอ่ะก็ไม่ได้คิดเรื่องผีเรื่องอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอผีเนาะก็ไม่ได้คิดเรื่องผีเรื่องอะไรแค่ว่าเรามานอนโรงแรม แล้วก็มาประชุมที่นี่เนาะก็ห้องที่ประชุมก็จะอยู่ชั้นบนของโรงแรมค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนที่พี่โจนอนเนี่ยนะคะ มันจะเป็นห้องที่ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วเพราะว่าประตูด้านหลังห้องเนี่ยเปิดออกไปอ่ะมันจะมีสวนหย่อมเล็กๆให้นั่งนะคะ ห้องก็จะใหญ่นิดนึงอยู่ชั้นล่าง นอนด้วยกัน3คนนะ มีพี่โจแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีก2คนเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ พี่โจนอนเตียงเสริมเนาะพอประมาณสัก 2-3 ทุ่มเนาะพี่โจก็จะเข้านอน เพราะว่าพี่โจจะต้องเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะเข้าประชุมตอนเช้านะคะ ก็กะว่าจะตื่นแต่เช้าเนาะก็เลยจะนอนเร็วสักหน่อย ทีนี้น้อง2คนที่ชอบฟุตบอลนะเขาก็เลยขอดูฟุตบอลก่อน พี่โจก็ไม่เป็นไร อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็สวดมนต์ไหว้พระ ก็ล้มตัวลงนอน ก็ตะแคงไปด้านโซฟานะคะ ตรงใกล้กับเตียงพี่โจมันจะเป็นเซ็ตโซฟาค่ะคุณผู้ชม เซ็ตโซฟานั่งนะคะ ทีนี้พี่โจตะแคงนอนด้านซ้าย เพราะว่าแสงทีวีอ่ะมันแยงตาเรานะคะ ก็เลยตะแคงด้านซ้ายนะ พี่โจก็คุยกับน้องเขาอยู่คุยไปนะ ก็ยังไม่ได้นอนนะคะ ก็คุยกันไปสักพักหนึ่งเนาะตาพี่โจก็แบบช่วงที่กระพริบตานะคะคุณผู้ชม พอลืมตามาอีกที เอ้า มีผู้ชายคนหนึ่งนะ ก็แบบเป็นผู้ชายแบบไม่ใช่แก่นะคุณผู้ชมประมาณช่วง 40-50 ได้นะ นั่งอยู่ที่โซฟาติดหน้าต่างเลยอะคุณผู้ชม แล้วก็มองมาที่พี่โจ เนาะโอ้ยพูดแล้วก็ขนลุกนะคุณผู้ชม จะจบไหมเนี่ย ก็มองมาที่พี่โจนอนนะพี่โจก็ว่าอ้าว พี่โจก็คิดอยู่ว่าเอ้าเขาเข้ามาได้ยังไง เข้ามาตอนไหน ทำไมฉันไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นเพื่อนกับน้องสองคนนั้นหรือเปล่า ในขณะที่ พี่โจกำลังจะอ้าปากถามเขานะคะว่าเอ้ยคุณเข้ามาได้อย่างไร คุณผู้ชมเขาก็ยิ้ม ยิ้มให้พี่โจอะ ยิ้มแบบปากฉีกกว้างเลยน่ะยิ้มแล้วรอยยิ้มของเขาน่ะมันเย็นเยือกคุณผู้ชมมันเย็นเยือกโอ้โหแบบ บอกไม่ถูกอะมันเย็นน่ะ นะแล้วพี่โจก็แบบ เฮ้ย ทำไมมายิ้มให้เราอะไรเงี้ยแล้วทำไมเรารู้สึกแบบเย็นมากอะไรเงี้ย คุณผู้ชมสักพักหนึ่งอะ คออะค่ะ คอเขาอะค่ะ ยืดยาวออกมา คอเขายืดยาวออกมาแล้วหน้าเขาก็ลอยมาเลยค่ะคุณผู้ชมลอยมาแบบ ใกล้ เข้ามาใกล้หน้าพี่โจเรื่อยๆเรื่อยๆพี่โจก็หลับตาค่ะแล้วก็สวดมนต์อะไรก็ไม่รู้อะจำไม่ได้หรอกสวดผิดสวดถูก เพราะว่ากลัวค่ะคุณผู้ชมกลัวตอนนั้นแบบกลัวมาก กลัวเพราะรู้แล้วว่าไม่ใช่คนคนอะไรมันจะมายืดคอ ยาวแล้วก็หน้าลอยมาได้ขนาดนี้นะแล้วหน้าที่เขาลอยมานี่คือหน้าเขายิ้มตลอดเลยนะคุณผู้ชม พี่โจลืมตาอุ้ยหน้าเขาก็ยังอยู่อ่ะเขาไม่ลอยกลับไปเด้ แล้วพี่โจก็ หลับตาอีกรอบนึงนะพี่โจบอกยายจ้าแม่จ้าช่วยลูกด้วยพ่อจ้าช่วยลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อยู่ในลำคอเนี่ยค่ะเพราะพี่โจไม่อยากให้น้องสองคนนั้นอะ ตกใจแล้วก็กลัวนะ เนี่ยสักพักหนึ่งเขาก็ยิ้มอีกยิ้มแบบกว้างอีก กว้างมากๆเลยคุณผู้ชมแล้วคอเขาก็ยืดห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 ดไปอยู่ที่เดิมค่ะ สักพักหนึ่งอะค่ะเขาลุกขึ้น ก็เดินทะลุ ผนังห้องอะตรงหัวที่พี่โจนอนอะเดินทะลุไปเลยอะค่ะคุณผู้ชมพี่โจนี่แบบว่าโอ้โหแบบ ตอนนั้นนะคุณผู้ชมกลัวกลัวมากๆนะ แล้วพี่โจก็เลยลุกขึ้น ไปเข้าห้องน้ำไปล้างหน้าพี่โจคิดว่าตัวเองตาฝาด ไม่น่าจะใช่ผีคือตาฝาดแหละฉันตาฝาดไปหรือไม่ฉันก็หลับไปแล้วฉันฝัน แต่รู้ว่าตัวเองอะไม่ได้หลับแล้วก็ตาไม่ฝาดหรอก นะเสร็จสักพักหนึ่ง พี่โจก็เลยเดินกลับมาแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระน้องเขาก็เลยทักว่าหนูนึกว่าพี่โจหลับแล้ว พี่โจสวดมนต์แล้วไม่ใช่เหรอทำไมสวดมนต์อีกล่ะเขาก็ทักแล้วเขาก็หัวเราะพี่โจนะพี่โจก็ไม่พูดอะไรก็บอกสงสัยฉันลืมอะไรเงี้ยฉันเป็นคนขี้ลืมอะไรเงี้ย หลังจากนั้นพี่โจก็ล้มตัวลงนอนก่อนนอนพี่โจก็บอกว่าอย่าลืมปิด ทีวีนะ ถ้าเกิด จะหลับก็ตั้งเวลาปิดพี่โจก็พูดอย่างงี้เนาะแล้วพี่โจก็หลับ หลับหลับ หลับแบบว่า ก็หลับสนิทนะคุณผู้ชมแต่ มาตื่นเอาตอนตีสองกว่าๆมีมือใครก็ไม่รู้ค่ะมาฟาดพี่โจตรงแขนข้างขวาเนี่ยแบบ ฟาดอย่างแรงเลยค่ะคุณผู้ชมฟาดแบบว่า มันเจ็บมากอ่ะ แล้วทีนี้ พี่โจโมโหมากเพราะมันเป็นช่วงกลางดึกที่เรานอนหลับสบายอะค่ะคุณผู้ชม ตีสองตีสามเนี่ยคนจะนอนหลับสบายเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่โจเป็นคนที่ว่าถ้าตื่นมากลางดึกอะจะเป็นคนที่หลับยากมากนะคะแล้วก็ พี่โจต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปเตรียมตัวประชุมนะพี่โจรู้สึกแบบจากความกลัวคุณผู้ชมมันกลายเป็นความโกรธขึ้นมาแบบ มันพุ่งขึ้นมาที่หัวพี่โจเลย พี่โจเปล่งเสียงออกไปว่า ใครวะมาตบฉันขออภัยนะคุณผู้ชม ใครวะมาตบฉันอะไรเงี้ยแบบ แล้วพี่โจก็พูด อีกว่า ถ้าคุณแน่จริงขนาดนั้นน่ะทำไมคุณไม่ไปปิดทีวีเองคุณมาตบฉันทำไมพี่โจก็เลยพูดอย่างนี้นะแล้วแบบ คือตอนนั้นอะรู้สึกโกรธนะคุณผู้ชมรู้สึกโกรธ แล้วทีนี้พี่โจก็เลยบอกว่าถ้ามาหลอกฉันอีกนะฉันจะแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิดเลยนะแล้วพี่โจก็เดินไปที่ห้องน้ำนะ ไป ทำธุระเสร็จนะคะเสร็จแล้วก็กลับมานอน นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ตื่นมาตอนเช้าพี่โจตื่นมาอีกทีประมาณตี 5เพื่อที่จะมาเตรียมเอกสารในการประชุมเนาะ แล้วพี่โจไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะพี่โจรอดูว่าจะมาหลอกพี่โจอีกไหมคืนถัดไปเนาะ ปรากฏว่า คืนที่2คืนที่3ก็ไม่มีมาหลอกอีกเลยคุณผู้ชม แล้วพอเช็คเอาท์นะพี่โจก็เลยไปเล่าให้พี่คนนึงที่มาประชุมด้วยกันแต่พี่แกอยู่คนละวิทยาลัยเนาะพี่โจก็เลยสนิทเพราะว่าไปประชุมด้วยกันบ่อยก็เลยไปเล่าให้พี่เขาฟังว่าพี่รู้ไหมหนูโดนผีหลอกว่างี้เนาะ โดนผีหลอกตั้งแต่คืนแรก พี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเอ็งไม่เปลี่ยนห้องว่างี้เนาะ แล้วถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะเปลี่ยนห้องเลย ทีนี้พี่โจก็เลยบอกว่าหนูโดนหลอกแค่คืนเดียว ถ้าโดนหลอกทุกคืนอ่ะหนูก็จะไม่นอนเหมือนกันอย่างเงี้ยเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งหนูไม่อยากให้น้องสองคนน่ะที่นอนด้วยอ่ะเขากลัว แล้วพี่คนนี้เขาก็เล่าให้พี่โจฟังว่ามันเป็นโรงแรมเก่าค่ะคุณผู้ชมที่เขาเอามารีโนเวทนะคะ ก็คือมาทำใหม่อ่ะทาสีใหม่ทำใหม่ ซ่อมแซมให้มันใหม่ แล้วก็เปิด ให้คนเข้ามาพักนี่แหละค่ะ วันนี้ก็เนี่ยค่ะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนาะถ้าเกิดใครที่ยังไม่เจอผีหลอกอะไรเงี้ยก็ฟังไว้นะคะ ฟังไว้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่สิ่งที่พี่โจเล่าคือเรื่องจริงนะว่าตัวเองโดนผีหลอกมา เวลามีคนถามว่าเฮ้ยผีมีจริงไหมพี่โจบอกพี่โจตอบแบบไม่ลังเลเลย เพราะว่าเจอมากับตัวเองจริงๆ รีบบอกเลยผีมีจริง ฉันเจอมาแล้ว <laughs> ว่างี้ยังไงล่ะถ้าเจอหลอกพี่โจก็ไม่มีคำแนะนำนะก็คือโกยอะโกยเลยนะถ้าโกยได้โกย แต่อันนี้พี่โจโกยไม่ได้เพราะนอนอยู่นะพี่โจก็ฝากช่องพี่โจด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่โจด้วยนะคะ Chachanicha Channel นะคะ ก็เป็นช่องแบบวาไรตี้นะคะ คุณผู้ชมก็อยากจะทำแบบอะไรอะนู่นนี่นั่นอะคุณผู้ชมไม่ได้มีแบบว่าโฟกัสฉันจะทำอันนี้นะ ฉันจะทำอันนี้นะ แบบโฟกัสแบบเรื่องเดียวอะไรเงี้ยไม่มีก็คือหลากหลายนะ อย่าเพิ่งบอกพี่โจว่าเฮ้ยเปิดช่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันมั่วไปหมดแล้วช่องของคุณอะมันสารคดีมั่ว <laughs> นะคะเอาช่องเดียวช่องนี้ให้รอดก่อนเหอะคุณผู้ชมคะนะก็มากดติดตามให้พี่โจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่โจด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ